อยากเป็นอิสระทางการเงินอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
แล้วก็ก็ระหว่างทำงานก็ศึกษา ไปด้วยว่าเราทำไงบ้างก็ทำหลาย ๆ อย่าง อย่างล่าสุดก็เนี่ยแหละก็เปิด ขายเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังนี่เองครับ
อ๋ อ
X Free ใช่ใช่ใช่
เป็นแบรนด์ของตัวเอง
เป็นแบรนด์ของผมเอง คือเมื่อก่อนขายออนไลน์ครับ
อ่า
แล้วก็ทางทีมงานบอกว่าอยากมาลุยหน้าร้านบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมมาขัดแย้งแทบตายเลยนะ ขนาดเราเป็น
เออ
ซี อี โอ นะ ก็ยังประชาธิปไตย
อ่า
คนอื่นเขาเขาอยากทำงานแบบนี้อะไรเงี้ย ผมก็บอกว่าไม่เราจะไปเสียค่าเช่าทำไม เราจะ
อืม
ในเมื่อยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว คนก็ขี้เกียจช้อปปิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าออนไลน์ดีที่สุดแล้ว
อืม อืม
ทีมก็แบบว่าออนไลน์มันมาสักพักนึงแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆ
แชร์ calendar กัน
เสียใจมากคือเกือบจะบาดหมางกันเฮ้ยทำไมหยามวันหยุดเราอย่างนี้อ๋อไม่ใช่เราเราไม่ฉลาดเอง
เออ เออ แล้วตอนนั้นเราแสดงอาการยังไงครับพอรู้ว่ามันผิดที่เราเอง
ก็แบบเมื่อกี้ฮะเอาเหรอเนี่ยผมทำมาเป็น ก็ว่าอยู่ทำไมถึง
เออ เออ
อ๋อเข้าใจละ
แต่ตอนนี้โอเค
โอเคโอเคเขาก็
เช็คแล้วว่ามันมีการแชร์กันเกิดขึ้น
เช็คมีการแชร์เขาก็จะถามว่าอ่ะวันนี้มีงานนี้เข้ามาวันหยุดจะทำไหม
เออ
อ๋อทำครับพี่
เออ
นี่มีการคุยกันเกิดขึ้น
เออ
หรือว่าเพราะมันงานเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่ามีมที่มันเกิดขึ้น
เออ
มันก็เลยมีการต่อจ้างงานให้ออกมาอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่ก็ก็ยินดีใจดีใจเรื่องมีม แสดงว่าคนทั่วประเทศไทยเอ็นดูเรา
เราเราภูมิใจหรือว่าเรามีความยังไงถึงกับโพสต์อัดอั้นขนาดนั้น
เออ อืม
แรก ๆ คือกะเกษียณไง
เออ
อ่า
คือกะรวยเลยอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่า
ห้าร้อยล้านนะนะ
ใช่ผมกะห้าร้อยล้านแล้วก็ช่วยเหลือคนได้ด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าโอเค เข้ารัฐบาลไม่ได้เข้าเรา เออก็เลยผมก็เลยนี่แหละ
เออ
มาร่วมงานบิวเทียมมาอะไร
ก็ยังต้องทำงานงงงๆเหมือนเดิม
ทำงานเหมือนเดิมครับวันหยุดก็อาจจะต้องเถียงกันเหมือนเดิม
เออ อ่ะมันเป็นยังไงบ้างพอเห็นมีมตัวเองใน X แล้วแต่ละรูปที่มันโผล่มาคือ
อืม
ไอ้ร่างทองชุดทองในงานคอนเสิร์ตอะโอเคคนชื่นชม
อ่า
แต่ไอ้หน้าที่มันแต่ละหน้าที่มันโผล่ออกมามัน
อืม
ก็มีชาวเน็ตโต้แย้งว่าเป็นคนถ่ายลงเองนี่จะไปฟ้องอะไรเขาได้อะไรอย่างนี้
เออเออเออ
เอาหลักฐานมันอยู่กับมือเรา
ก็ใช่ก็เป็นคนถ่ายเองด้วย เพราะว่ามักจะเกิดเหตุการณ์แบบ เช่น ร้านปิดห้าโมง
อืม
อืม
ผมไปถึงห้าโมงหนึ่งนาทีอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ก็เลยถ่ายรูป moment นะตอนนั้นเกิดขึ้น
อ่าเกิดเกิดแต่กับเราอย่าง
อ่า
เกิดแต่กับเราเลยแบบนี้
นี้เหรอ
แล้วเขาก็เอาไปใส่เท็กซ์ไปใส่อะไรต่างๆ แต่จริง ๆ ก็ดีใจนะดีใจที่ทำให้พี่ๆเขาอารมณ์ดีได้
อืม
เออ
ในส่วนเราอะ
ค่อนข้าง mass ในวงกว้าง
แล้วในส่วนเรา
เออ
ก็ถือว่าเป็นการเสียสละที่คุ้มค่า
เออ
เออ
ผมทุกข์คนเดียวคนอื่นมีความสุข
ไม่แต่เราเห็นเราพยายามต้านแล้วนี่พยายามจะแชร์ว่าเออคลิปอย่างนี้ภาพหล่อๆแบบนี้ของผมแชร์ไปสิครับหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริงก็จริงมีมีมีพี่
คือพยายามต้านแล้ว
Netflix มาเล่นด้วย ไม่น่าเชื่อจริงๆ
เออ เออเป็นยังไง
ไม่น่าเชื่อ เขาก็ยังแซวเรา
เหมือนเดิม
ผมก็เลยบอกว่าพี่ก็แชร์ผมหล่อๆบ้างแหมไม่
เออ
ก็เลยแบบเล่นๆกัน
เออ
แต่เขาก็ไม่แชร์นะ
จริงๆ จริงๆเราอยากให้แชร์แบบไหนรูปเราเราหล่อในมุมไหนที่เรารู้สึกว่าหยิบว่าเออเนี่ยรูปเนี้ยควรจะแบบ mass หรือว่าควรจะแบบ
อืม
ติดเทรนด์ดีกว่ารูปแบบมองบนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าผมผมเฮ้ยยุง
ไม่ใช่ยุงโดรน ลุงอย่างนั้นเนาะ
อ่ะ
อืม
ได้หมดเลยได้หมดเลยผมผมจริงๆผมไม่ไม่ห่วงหรอกสักเท่าไหร่
เออ เออจริงปะเนี่ย
หรือว่าพื้นพื้นฐานมันได้อยู่แล้ว รูปไหนออกไปมันก็หล่อ
ไม่ห่วงจริงพี่ไม่ห่วงเลยแบบว่าไม่ค่อยแอคเท่าไหร่
เออ
แต่เมื่อกี้จะเก่งนิดนึงนะร่วมเฟรม
เออเออเอาแต่ว่าเป็นคนไม่ติดหล่อเลย
อาจจะ ไม่ติดไม่ติดหรอก
นี่วันนี้ถ้าร่วมงานถ้าวันนี้คือลบหน้าอะไรก็สามารถได้
ผมทำได้แต่ว่าแบรนด์โอเคไหม แบรนด์แบรนด์โอเคผมก็ได้
เออ
ผมได้หมดเลย
อ่ะย้อน ย้อนกลับมาเมื่อกี้ที่บอกว่าอยากจะมีแสดงว่าเราตั้งเป้าการจะเกษียณไว้จริงหรือว่ามันเป็นแค่มุก
จะเกษียณ
ถ้าห้าร้อยล้านผมเกษียณเลยเสียดายไม่ได้
เออ
ก็เลยอ่ะยืดเวลาเกษียณไปก่อน
จริงไม่ได้เรามีเป้าถ้าสมมติเรามีเงินห้าร้อยล้านปุ๊บเราจะเกษียณเลยเหรอ
ใช่
แล้วถ้าเรามันไม่ถึงสักทีเราไม่ทำงานจนเจ็ดสิบแปดสิบเลย
ว่างั้นเหรอพี่ ผมทำไปเรื่อยๆไม่หรอกจริงๆคือผมผมอยากเกษียณไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกษียณอยากเป็นอิสระทางการเงินอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ก็ระหว่างทำงานก็ศึกษาไปด้วยว่าเราทำไงบ้างก็ทำหลายๆอย่างอย่างล่าสุดก็เนี่ยแหละก็เปิด
อ่า
ขายเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังเองครับ
อ๋ อ
X Freak ใช่ใช่ใช่
เป็นแบรนด์ของตัวเอง
เป็นแบรนด์ของผมเองคือเมื่อก่อนขายออนไลน์ครับ
อ่า
แล้วก็ทางทีมงานบอกว่าอยากมาลุย หน้าร้านบ้างอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ผมมาขัดแย้งแทบตายเลยนะขนาดเราเป็น
เออ
ซี อี โอ นะ
เอ้าไม่มีอำนาจเหรอมีมีแค่ตำแหน่ง
เออเออ
ก็ยังประชาธิปไตย
เออ
คนอื่นเขาเขาอยากทำงานแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็บอกว่าไม่เราจะไปเสียค่าเช่าทำไมเราจะ
อ่า อืม
ในเมื่อยุคมันเปลี่ยนไปแล้วคนก็ขี้เกียจช้อปปิ้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมมาออนไลน์ดีที่สุดแล้ว
อืม
ทีมก็แบบว่าออนไลน์มันมาสักพักนึงแล้วอยากลองอะไรใหม่ๆก็เลยเนี่ยแหละมีการจับมือกันกับแบรนด์ฟรี
เออ
พอได้ลองแล้วมันเป็นเป็นยังไงบ้างนี่เปิดมากี่เดือนแล้ว
ครับผม เพิ่งเปิดได้วันเดียวครับเมื่อวานนี้เอง
เอาเปิด
เหรอเหรอแล้ววันนี้ไปตรวจกิจการยัง
ยังไม่ได้ตรวจเลยครับมาบิวที่ยัง
อ๋อ
เอาเดี๋ยวจะพาสื่อมวลชนไปเปิดร้าน
จริง
แต่ยังเปิดนะ
ตรงค่ะ
จริงเปิดอยู่ครับ
วันนี้ร้านเปิด
ชื่อร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะอยู่ตรงไหนนะ
ตึกฟรีครับข้างหลังนี่เองซอยเจ็ด
อ๋อขายอะไร
อ๋อ
ใช่ใช่ขายก็เป็นคอลเลคชันใหม่ครับเสื้อผ้าก็เป็น
บ้างมีอะไรบ้างเสื้อผ้ามีอะไรบ้าง
X กับเขาเพราะว่าแบรนด์เราคล้ายๆกันเป็น street
อ่า
คล้ายๆกันแล้วก็ เขาเขา เหมือนดิวไปเล่นๆอะไรเงี้ยว่าอาจจะไม่เอาด้วยซ้ำ
เออ
แต่ว่าเขาชื่นชอบแบบอุ้ยแบบแบรนด์ทำรูปสวยจังเลยแบรนด์ผมอะไรเงี้ยก็เลย
เออเออ
อ่ะ เราก็คิดว่ามันก็น่าจะได้ข้อดีของแต่ละแบรนด์มาร่วมมือกันก็เลยจับมือกันครั้งนี้ครับ
อืม อ่า
เข้าเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ช่วยขายของอ่ะ
ช่วยไง tie-in สินค้าไง
เอออันนี้เป็นธุรกิจแบบจริงจังธุรกิจแรก
tie-in tie-in ครับ จริงจังเลยคือวันที่คุยงานอ่ะทีมผมดิวด้วยนะเพราะว่าผม introvert ปกติอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าในฐานะ ซี อี โอ เราก็ต้องไปคุยไปให้เขาเห็นหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ทีมผมมีประมาณสี่คนนะสี่ห้าคน แล้วคุยงานกันครั้งแรกที่ซอยแถวๆนี้แหละ
เออเออ
เขาน่าจะประมาณสิบ
โอ้
เข้ามา ซี อี โอ พูดศัพท์เทคนิคมากแบบว่าเออผมว่าแบรนด์เราน่าจะมีการเออซื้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 อภาษาอังกฤษ
อืม เออ
ผมก็ ครับ
เข้าใจ
แปลว่าอะไร
เออเขาพูดภาษาแบบการตลาดพูดอะไรเงี้ยเนาะเออ
เขาพูดเขาใช่เขาพูดแล้วก็มีเปิดสไลด์เปิด พี ดี เอฟ แบบว่าเออเครือของแบรนด์เรามีนี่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 เดี๋ยวเราจะเป็นอันนี้ผมก็
เออ
อ๋อ ครับยิ่งใหญ่
และและทางเรามีอะไรนำเสนอกลับไป
ยิ้ม
รอยยิ้มยิ้มนะยา
เราเป็นรอยยิ้มสยามครับมอบรอยยิ้ม
อ๋อเขาแพ้รอยยิ้มเราก็เลย
ใช
ร่วมด้วยเล่ย
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละเออ
ก็คือเป็นธุรกิจที่แตกลายอันใหม่
แตกลายอันใหม่อันนี้ก็
เออ
ก็ยืนยันว่าเรายังไม่เกษียณ
ยังไม่เกษียณครับผมไม่ได้เป้าห้าร้อยล้าน
เออ
ไม่เพราะหลายคนยังมองว่าคู่เราก็ยังไปได้ต่อในทุกๆปีแม้คู่อื่นจะเกิดใหม่คู่เราก็ยังแบบ
อืม
มาดึงกระแสได้ทุกปลายปี
พี่อย่าพูดอย่างนี้คือผมว่าเราอะถ้าเกิดเทียบว่าคนอื่นเขาจะวิ่งแข่งกันในราชมังอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
เดี๋ยวผมวิ่งอยู่สวนลุม
ทำไมอ่ะ
เราไม่แข่งกับใครครับ
อ่า
เราจะเดินกันอยู่ที่สวนลุม
เราเป็นตัวของตัวเอง
คน คนอื่นอยากทำอะไรทำเลยครับแบบว่าผมสนับสนุนนะไม่ไม่มองใครเป็นศัตรูเลยผมสนับสนุนทุกคนแล้วก็ทุกคนอยากทำงานตรงนี้ก็ขอให้เต็มที่กับทุกงานแล้วก็ขอให้แบรนด์รักทุกคนมีเส้นทางตัวเองครับแต่ผมอยู่นอกเส้นทาง
เออ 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 เออนอกลู่นอกทางไปหน่อย
ผมผมอยู่นอกลู่นอกทางครับ
มันก็เลยทำให้เราได้อยู่ในอิงกระแสตลอด
แล้วแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนเลือกเสพผลงานครับก็ถ้าอยากได้หล่อๆหรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ทางนี้
เออ เออ
แล้วของเราไปทางไหน
อาจจะ เราเราได้ทุกทาง
เราวาไรตี้แล้วแต่แล้วแต่
ใช่
feel
นี่ผมนั่งสัมภาษณ์ได้ไหม
แล้วนี่จะจบแล้วมันมีเคล็ดลับอะไรมาที่รู้สึกว่าคู่เรายังแบบว่า ยังอยู่ในที่ติด top five ตลอดเวลาเพราะคนพูดถึงว่าเออนี่
อืม
ผมรู้สึกว่า เราเริ่มต้น มาอาจจะทุลักทุเลนิดนึงครับทางมันอาจจะแคบเพราะว่าเออทำไมแรกๆคนถามว่าทำไมไม่เสิร์ฟจิ้นเลยไม่ทำอะไรเลยไม่จับมือกันไม่ไม่กอดกันสักทีแฟนๆก็หลุดหายไปหมดแล้วเนี่ยทำไมไม่เอาใจ
อืม อ่า อ่า
เราก็คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าไม่เป็นไรหรอกเราเราเรา happy ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าความสัมพันธ์มันคือเรื่องจริง
อืม
เราเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันจริงๆเรารักกันจริงๆเลยเราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นให้รู้สึกว่ารักกันอะไรเงี้ยต่อให้ไม่ทำก็ก็ยืนยันว่าเรารักกันจริงๆหวังดีต่อกันมาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไรพวกนั้นก็เลยทำให้มีแฟนๆแน่นขึ้นยอมรับจากตรงนี้มากขึ้นแล้วก็แน่นจากภาพลักษณ์ตลกบ้างไม่จริงจังไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะชื่นชอบตรงนี้ดูไม่กดดันดีดูเหมือนเหมือนเอามีมผมไปได้ในทุกๆวันอะไรอย่างนี้
อ่า อืม
ก็ happy ก็เหนียวแน่นก็ดีใจครับ
ก็เลยอยู่กับเรามาโดยตลอดจนวันนี้
ใช่ผมก็เลยวิ่งอยู่สวนลุม
แต่เราบอกเราจะอยู่กับเขาไปเจ็ดสิบปีเลย
ได้
เสียงดูอ่อยแล้ว
ได้เลยก็ก็
ถ้าเจ็ดสิบปีต้องเดินแล้วนะไม่วิ่งแล้วสวนลุมอ่ะ
รถเข็นแล้วครับพี่
โอเคขอบคุณครับพี่หยิ่น
ขอบคุณครับขอบคุณ